สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะ การเปลี่ยนกระเบื้องถ้าเกิดกระเบื้องเราร่อนนะอ่าสมมุติว่าแผ่นเนี้ยแผ่นกลางนี้เลย ร่อนนะ เราจะทำไงอ่าถ้าเป็นแบบเก่าเลยเราก็เหมือนกันเริ่มต้นเหมือนกันแบบเก่า คือเราเลาะยาแนวออกก่อน ที่เราจะเปลี่ยนแผ่นนี้เราเลาะออกให้รอบเลยอ่าเราเลาะอ่านี่สมมุติเราเลาะเลาะเลาะไปอ่าแล้วปกติทั่วไปเราทำยังไงก็คือทุบแผ่นนี้ ทุบแผ่นนี้ออกใช่ไหมหรือถ้าเกิดในนั้นถ้าเกิดทั่วไปเขาอยากจะใช้แผ่นเขาก็จะใช้เกียงเกียงงัดขอบพวกเนี้ยขอบงัดงัดอ่างัดมันก็จะเกิดการบินบินของแผ่นที่เราต้องการที่จะใช้มันจะบินมันก็จะเสียหายหมดอ่าลองมาดูวิธีแบบใหม่ที่ได้ทำกันอยู่ ที่ทำวิธีการเปลี่ยนก็คือ
นี่นี่ก่อน
เราก็จะเลาะเลาะด้านข้าง
อ่าถูก
ยาแนวเหมือนกันเลาะด้านข้าง ออกให้เกลี้ยง ที่โป๊ะเกลี้ยง อันนี้สำหรับที่ว่าตรงกลางร่อนนะ ตรงกลางร่อนอ่าเราก็จะใช้บอสแต่ว่าต้องหาดอกสว่านที่มันเล็กกว่านี้หน่อย มันจะมีขายอยู่ ดอกเนี่ยสว่านแต่ถ้าเราใช้บอสเราอย่าเปิดกระแทก เราให้ปั่นแบบปกติเลยก็คือเข้าตรงมุม
อ่า กดแผ่นไว้ด้วย
อ่าเข้าตรงมุมก็คือตรงเนี้ย
อ่าจะเป็นตำหนินิดเดียว
ให้มันเข้าไป แค่เป็นตำหนิเนี้ยแต่ต้องให้เฉียดมุมนี้นะ ไม่ต้องตรงกลางมากมันจะเสียหายอ่าหน้าอ่าอ่าอ่านี่คือสมมุติเราปั่นแล้ว
อ่า
ปั่นให้เป็นรูแล้วเราก็หานี่เลยเป็นเขาเรียกว่า
ดัดดัดแล้วก็เจียให้แล้ว
หัวเชื่อมหรือว่าเป็นเหล็กอะไรก็ได้แล้วเราก็เจียลวดเชื่อม
ก็เชื่อมเลย
เจียเราก็เจียให้ปลายมันแหลมๆหน่อย มันจะได้กรองได้อ่าแล้วก็งัดเข้ารูที่เราเจาะไว้อ่างัดเข้าไปแล้วเกี่ยวแล้วเราค่อยๆยกค่อยๆยกอ่าแล้วก็จะยกมา
จับเลย
อ่ามันก็จะออกประมาณนี้เลยถ้าเราเจียแล้วมันก็จะหลุดส่วนหัวมุมเนี้ยเราก็ถ้าเกิดเราใส่เราก็กลับด้านหน่อยอย่าให้ตรงที่เก่าส่วนปูนข้างล่างนี่เราก็ใช้ลูกหมูหรือว่าอะไรก็ได้ให้มันปัดข้างล่างให้มันตื้นลงไปอีกแล้วเราก็ทำการใส่ปูนใส่ปูนแล้วเรากลับแผ่นที่บอกไปกลับแผ่นแล้วก็ใส่ลงไป
ตรงเจาะมุมสลับมุมหน่อย
อ่า ตรงสลับมุมนะสมมุติเราเจาะนี่เราเจาะตรงนี้ถ้าเกิดมุมแตกอยู่ตรงนี้มุมบินอยู่ตรงนี้เวลาเราใส่เราก็สลับมาใช้มุมนี้ก็ได้ใส่หรือใส่มุมนี้ก็ได้สลับกระเบื้องที่มันไม่มีลายพวกแกรนิโต้แผ่นใหญ่ๆอ่าแล้วก็ประมาณนี้เราก็ใส่เสร็จ แล้วเราก็ยาแนว ก็ดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะสำหรับแบบใหม่ถ้าแบบเก่าก็คือทุบทิ้งอย่างเดียว
คือปัญหาไม่ต้องซื้อแผ่นใหม่
อืม ไม่ต้องซื้อแผ่นใหม่คือหลักๆเลยคือ ถ้าทั้งบ้านร่อนแค่อันเดียวต้องเจ้าของต้องการเปลี่ยน คือเขาจะได้ไม่ต้องไปไกล ถ้าสมมติบ้านเขาอยู่ไกลอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องเดินทางไปซื้อแผ่นเดียวที่ร้าน บางทีเขาไม่มีขายให้ เขาจะขายยกกล่องก็เปลืองตังค์นะ ลองเอาไปดัดแปลงใช้กันดูวิธีไหนดี อันนี้ก็เป็นแนวทางเฉยๆ ยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ